สวัสดีครับ สวัสดีครับ กิตคุณกีสวัสดียามเช้าครับ <coughs> ก็ทักทายเข้ามาเนาะทักทายเข้ามาก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดียามเช้าครับ ไม่เจอกันนานเนาะ วันนี้มีโอกาส ก็เลยไลฟ์หน่อย ทำงานอยู่ใกล้หน่อยวันนี้ ธรรมดาออกนอกสถานที่หลาย หลายอาทิตย์แล้วคุณยายวันนี้เลยออก วันนี้หน่อยก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาแล้ว กล้องเจ้าเดี๋ยวลงมาเอาใหม่ก่อนมันฟังไปไม่ได้ ยังตั้งกล้องไม่ได้เลย ไม่ได้ กล้องมันหมุนอัตโนมัติ กำลังหาวิธีแก้อยู่ สวัสดีครับคุณสมบูรณ์สวัสดียามเช้า เช่นกันครับเป็นไงเป็นไงสุขี มันเสมอมันคือแกเนาะ <laughs> หลังจากแต่งงานใหม่เนาะงานใหม่ขอให้โชคดีมีชัยเด้อสมบูรณ์ <laughs> สวัสดีครับคุณยายเป็นไงสดชื่นสดใสแจ่มใส <laughs> ชีวิตคู่แล้วสบายสบายแล้วตอนนี้ ก็ รักษากันไว้เนาะรักษากันไว้ให้อยู่ยืน อายุยืนหมื่นปีแล้ว <laughs> คุณสมบูรณ์ก็สวัสดีครับคุณกิตคุณกิต กล้องไม่รู้เป็นไงวันนี้กล้อง มันค้าง เดี๋ยวก็สวัสดีครับพี่สาวเจนะทักทายคุณยายเจเนาะ ก็ทักทายกันให้กำลังใจกันอย่างนี้ยามเช้า ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว <laughs> ติดติดงานอย่างเดียววันนี้มีโอกาส ก็เลยไลฟ์แบบตะกุกตะคักกัน แก้หน้าจอมันล็อกมันถูกล็อกหน้าจอแก้ไงมัน ภาพก็หมุนหมุนไปทั่วภาพ ภาพกับหัวกับหางเอาก็ไป <laughs> สับกำหัวกำหางเอาไป ไม่รู้จะ เอาท่าตั้งก่อนละ <laughs> เอาท่าตั้งไว้ก่อนตอนนี้ท่าตั้งไว้ก่อน <laughs> มัวไปหมดแล้วโทรศัพท์ ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วเป็นอย่างนี้ไม่ไลฟ์สดนานแล้ว <laughs> กล้องจ้า กล้องมัน มันล็อกหน้าจอมันไปแนวนอนก็ไม่ได้แนวตั้งก็ไม่ได้พอเราหมุน ไปแนวนอนมันก็ไปคนละอย่าง ไปไม่รอด